ซึ่งตอนแรกๆเราก็คิดอยู่เหมือนกันตอนที่ออกผลผลิตใหม่ๆคิดหาว่าทำยังไงเราจะจำหน่ายผลผลิตได้หมดนะครับเคยคิดว่าจะไปขายตามตลาดนัดบ้างตามศูนย์การค้าบ้าง แต่พอเปิดสวนได้ประมาณสามวันเห็นลูกค้ามา ก็ก็เลยคิด ร่วมกันคิดพี่น้องกันว่าเราไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับอยู่นี่ก็ก็ได้ขายก็ก็เป็นอย่างที่ว่าจนถึงขณะนี้นะครับผลผลิตที่สวนเราก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผม นายทวีศักดิ์เจริญรำครับ อดีตกำนันตำบลหนองอีเท่าซึ่งเพิ่งเกษียณ อายุราชการไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา เป็นผู้ดูแลสวนอินทผลัมธวัชชัยครับ ตั้งอยู่ใน พิกัดที่ บ้านอารามมงคล หมู่ที่เก้าตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมาถึงสี่แยกยางตลาดสี่แยกไฟแดงยางตลาดนะครับมุ่งหน้ามาทางที่ตะวันออกเป็นเส้น ยางตลาดโพนทองนะครับจากสี่แยกยางตลาดมาประมาณแปดร้อยเมตร เลยทางโค้งมานะครับประมาณแปดร้อยเมตรก็จะเห็นป้ายสวนอินทผลัมธวัชชัยอยู่ด้านขวามือ ซึ่งติดคู่กับสวนตาลรีสอร์ท เลี้ยวเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรตามถนนคอนกรีตก็จะถึงสวนอินทผลัมธวัชชัยครับ แรกๆนะครับ สถานที่แห่งนี้เคยทำนามาก่อนครับ ทำนาแต่แรกสุดๆนู้นที่ยังไม่มีอะไรคือเคยปลูกอ้อย ทำนาแล้วมาปลูกข้าวโพดแล้วก็มาทำนา แล้วก็ ต่อมาก็เลยคิดนะครับ คิดจะเปลี่ยนคือจะ ได้ยินว่าอินทผลัมเป็นพืชเศรษฐกิจรุ่นใหม่นะครับที่ให้เป็นพืช สุขภาพเป็นผลไม้มหัศจรรย์เลยคิดอยากจะปลูกเองอย่างที่มีแรงบันดาลใจคือ เราเป็นคนชอบกินอินทผลัมนะครับ น้าที่ชื่อธวัชชัยภูสมมาที่ไปทำงานอยู่ระยอง แกเคยเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็มีความรู้เกี่ยวกับอินทผลัมก็ชอบชอบเป็นชีวิตจิตใจก็ก็เลยแนะนำให้ พี่ๆน้องๆอยู่ทางบ้านปลูกนะครับซึ่ง ซึ่งเราเราเรียนรู้นะครับประมาณห้าปีถึงได้ลงมือปลูกครับ ที่สวนนี้เริ่มปลูกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีแรกเริ่มปลูกจนถึงขณะนี้ก็อยู่ที่ สามปีน่าจะสามปีสี่เดือนห้าเดือนนะครับ ให้ผลผลิตปีแรก ผลผลิตที่ที่ให้ก็จะเป็นบาฮีครับบาฮีบาฮีเหลืองนี่แหละสีเหลืองธรรมดาที่ให้ผลผลิตมากนะครับ ในส่วนของที่เพาะด้วยเมล็ดก็มีมีไม่เยอะมีไม่เยอะเท่าไหร่ สวนอินทผลัมธวัชชัยของเรานี้นะครับเราจะเน้นนะครับเน้นอินทรีย์เป็นหลักนะครับ ระยะแรกมีการเตรียมหลุมก่อนจะมีการเพาะปลูกนี่เตรียมหลุมไว้เป็นเดือนนะครับรองก้นหลุมด้วยปูนขาวนะครับปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ ใช้โดโลไมต์นะครับแล้วก็เอาหน้าดินเก่านี่กลบไปนะครับในการดูแลนะครับเราจะให้น้ำนะครับให้น้ำ สองสัปดาห์นี่ให้น้ำอยู่สองครั้งครั้งละประมาณสองร้อยลิตรโดยประมาณนะครับ ตามที่เราเห็นมาที่ปลูกตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึง เก็บผลผลิตในในปีแรกนะครับ แมลงนี้รู้สึกจะแต่ยังไม่มีแต่จะมีก็ ด้วงครับด้วง ในการจัดการด้วงเราถ้าเห็นด้วงกัดเราจะ หาวิธีคือจะทำไม้แหลมๆไปเอาด้วงออกมาแล้วเอาทรายเอาทรายกบไปเลยครับ เป็นการกำจัดคือเราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ เราจะใช้วิธีแบบธรรมชาติมากที่สุดครับ ถือว่าได้ได้ผลเกินคาดครับกระแสตอบรับจาก <laughs> เรียกว่าจากลูกค้านะครับจากลูกค้าซึ่งตอนแรกๆเราก็คิดอยู่เหมือนกันตอนที่ออกผลผลิตใหม่ๆคิดหาว่าทำยังไงเราจะจำหน่ายผลผลิตได้หมดนะครับเคยคิดว่าจะไปขายตามตลาดนัดบ้างตามศูนย์การค้าบ้าง แต่พอเปิดสวนได้ประมาณสามวันเห็นลูกค้ามา ก็ก็เลยคิด ร่วมกันคิดพี่น้องกันว่าเราไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับอยู่นี่ก็ก็ได้ขายก็ก็เป็นอย่างที่ว่าจนถึงขณะนี้นะครับผลผลิตที่สวนเราก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับหมดหมดแล้วจริงๆนะครับ คือโรงเรือนตัวนี้เราจะเป็นทำเป็นเรือนเพาะชำเราจะแนกแยกนะครับแยกต้นหน่อ ออกมาจากแม่นะครับมามาอนุบาลไว้ตอนนี้คือมีมีลูกค้ามาสั่งจองมากเลยครับ <laughs> เยอะมากเลยนะครับก็จะแยกมาประมาณ สองสาม เดือนนะครับเพื่อเพื่อให้ลูกค้ามาเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับการแยกหน่อเราต้องดูถ้า ถ้าหน่อนั้นมีมีรากแล้วเราก็จะเอามาชำเลยแต่ถ้ายังไม่มีราก เราก็จะตอนวิธีตอนเพื่อนออกรากแล้วค่อยตัดออกมาชำอีกทีทีหนึ่งครับ สวนสวนของเราเนี่ยครับมีปลูกอยู่อยู่สองอย่างคือเพาะเนื้อเยื่อห้าหกสายพันธุ์นะครับมีบาฮี มีอับเอสดาฮาน โคซี่ มาวาจะนะครับแล้วก็บาฮีแดง นี่นี่เพาะเนื้อเยื่อนะครับ สำรวจในในในส่วนของเพาะเพาะเมล็ดก็มี มูชิบานบาฮีนะครับ แต่ในส่วนของที่ที่ให้ผลคุ้มค่า และก็ ตรงตามสายพันธุ์ก็จะเป็นเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อจะจะให้ผลผลิตตามสายพันธุ์นะครับอย่างเช่นในการแยกหน่อถ้าเป็นเนื้อเยื่อ ก็ให้ผลเนื้อเยื่อมาเลยนะครับไม่ไม่มีการกลายพันธุ์นะครับ แต่ถ้าเป็นเพาะด้วยเมล็ดนี้ เราไม่ไม่สามารถการันตีไม่สามารถรับรองได้ว่า จะออกมาแบบไหนมันจะมีรสฝาดเมื่อเมื่อไปเพาะแล้วมันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนี้ เราเราไม่สามารถการันตีได้แต่ถ้าออกจากเนื้อเยื่อนี้แม่ยังไง ลูกก็ออกมาเป็นอย่างนั้นเลยนะครับหน่อหน่อมาเหมือนเหมือนตัวเหมือนต้นแม่เลยครับ สวนอินทผลัมธวัชชัยถือว่าเป็นสวนสวนน้องใหม่นะครับเพิ่งจะเริ่มต้นเข้าวงการนะครับท่านที่ แวะมาชมก็เชิญเลยนะครับตลอดเวลาจะมีคนประจำอยู่สวนแล้วก็ พวก คนงานสวนหรือพวกผมที่ที่ทำงานก็จะอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับแวะมาเที่ยวชมได้อยากจะมาหาความรู้อยากมาให้คำปรึกษาเราก็ยินดีให้ได้รับคำแนะนำและให้คำแนะนำทุกท่านที่จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับหรือท่านจะติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับก็พิมพ์เข้าไปนะครับสวนอินทผลัมธวัชชัยทาง Google ก็ก็ search ดูได้ครับที่สวนอินทผลัมธวัชชัยก็จะขึ้นมาเลยครับเบอร์โทรศัพท์พ่อนะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ เจ็ดครับกำนันทวีศักดิ์เจริญรำครับ
สำหรับพี่ๆเกษตรกรนะครับที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องการปลูกอินทผลัมก็ขอเชิญนะครับเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก สวนอินทผลัมธวัชชัยหรือว่าจะโทรศัพท์มาสอบถามคุณพ่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ตรงด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบผมและก็คุณพ่อขอลาทุกท่านในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านผมกับคุณพ่อขอลาเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ